พี่น้อง การที่เฮาเฮ็ดคลิปเนาะ หมู่เจ้าบ่ต้องพากันไปคิดหยังหลายเด้อจ้าเด้อ การทำคลิปเรามีหน้าที่ เฮาเป็นครีเอเตอร์ เฮาลงคลิปอย่างสม่ำเสมอก็พอแล้วจ้า ไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่ การที่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่น่ะ ที่ถูกวิธีถูกต้องน่ะก็คือการที่เฮาเฮ็ดคลิปลงไปแล้ว ไปเบิ่งคลิปหมู่ ไปคอมเมนต์ในคำที่มันสร้างสรรค์ อย่าไปบูลลี่กันเด้อจ้า เฮาเป็นครีเอเตอร์นำกัน จับไม้จับมือกันไปเนาะ เพื่อจะไปถึงเป้าหมายเนาะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเป้าหมายเฮาคืออิหยัง เป้าหมายเฮาคือการสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก การสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊ก คลิปเรีล สตรีม อิหยังก็ว่าไปเนาะจ้าเนาะ แล้วเฮาอยากได้เงิน เฮาก็ต้องขยันจ้ะ ขยันอดทนเนาะ ความอดทนของเฮาสิพาเฮาไปสู่ความสำเร็จเด้อจ้าพี่น้องเนาะ คือจั่งโตยายส้มเนี่ย ยายส้มเฮ็ดเบิดทุกอย่างจ้ะ เฮ็ดเบิดทุกอย่าง บ่ว่าจะผ่านคลิปรีล ผ่านสตรีม ผ่านอิหยัง เพราะความขยันของเฮาจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเนาะ ยายส้มก็อยากมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเบิดซุคนจ้ะ เพื่อที่ว่าพี่น้องจะได้ผ่าน นี่คือจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ ยายส้มมานี่ ธรรมชาติล้วนๆ เลย ต้นหมอกต้นไม้ธรรมชาติจ้าพี่น้อง มาที่นครปฐมมื้อนี้ มาเฮ็ดบุญเนาะจ้า กะเอาคลิปมาฝากพี่น้องหนึ่งคลิป <laughs> แต่ก็บ่หนึ่งคลิปดอก ได้หลายคลิป บ่ว่าจะเป็นคลิปเรีล บ่ว่าจะเป็นภาพนิ่งเนาะ ทุกที่คือคอนเทนต์จ้า บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ถ่ายไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายส้มก็จะลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีจ้า